ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ เจ้าเหมียวลูกเจ้าเหมียวร้องไง เจ้าเหมียวเจ้าไก่มานั่งเล่นกันณสนามหญ้าตรงนี้ ตอนนี้ ใบไม้เริ่มจะลงมาอีกแล้ว เก็บกวาดทุก สองวัน <laughs> ทุกๆสองวันเก็บกวาดไปเนาะ ถ้าไม่เก็บ ถ้าไม่กวาดไม่เป่ามันก็จะหนา หนาเวลาเราเป่าก็ยากมันไม่ค่อยไป ครับเมื่อวานนี้เป่าไปแล้ว วันนี้เป่าส่วนอื่น มีหลายจุดหลายที่ครับ ตอนนี้ยังมีใบไม้อีกเยอะที่ยังจะร่วงลงมาอีกครับ น้องน้องเหมียวก็มานั่งเล่นกันตรงนี้กันนะครับ นั่งเล่นกับเจ้าไก่ อยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีณสถานที่แห่งนี้พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางด้วยความรักความเมตตาของ ศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตร เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ได้ เมตตาน้องเหมียวส่งอาหารมาให้พร้อมทั้ง ยุกยา ปัจจัยในการดูแลรักษาน้องๆเหมียว ผ้าห่ม ที่หลับที่นอนขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกท่านพบกับความสุข ความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ